ส่วนหนูเนี่ยชอบแบบ masculine energy ชัดๆ เป็นคนหนักแน่น มีเหตุผล รายได้มั่นคง ขอแบบวิศวะหนุ่มๆ พร้อมพาหนูเข้าสู่ Eastern Economic Corridor
แล้วแกอะปัก
ผมชอบคุณหนู จบนอก บ้านรวย สวย smart ทำสตาร์ทอัพ และยังสนุกกับการใช้ชีวิตอะครับ
สาวสตาร์ทอัพของปัก location ต้องเข้าออกเอกมัยทองหล่อได้ง่าย เขาจะได้ไปทำงานได้สะดวก หรืออย่างนโมต้องไป Eastern Economic Corridor ง่ายเหมือนกัน
ถ้าได้พื้นที่แบบที่พี่พูดเนี่ย ผมว่าอาจจะเข้าถึงกลุ่มคนต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทยได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เขาไม่ได้อยู่บ้านเนี่ย เขาก็สามารถปล่อยเช่าได้ในอนาคตนะครับ
ก็น่าจะตอบโจทย์ที่บอสตั้งมาให้ทั้งหมดได้แล้วนะ หมู่บ้านที่จะแก้ pain point ให้กับทุกคน พร้อมรับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย
เข้าถึงทุก persona และต้องทำราคาให้เขาซื้อกันได้ด้วยนะ